มาดูพลายจันทร์กันบ้างนะครับ กินดูสิครับ หลักกลางคืน ลานเลี้ยงอยู่นะครับ ดูครับใช้เรียกมาเลย อิ่ม ใช้ง่ายครับ หูเบา อิ่มครับ กลางวันก็ขึ้นปางครับ ไปอาบน้ำไปกินสับปะรดไปกินหญ้าที่ปาง ตอนเย็นก็วันไหนว่างก็เข้าป่า เมื่อคืนก็มาผูก ลานนี้ครับ กินอิ่ม อย่าพูดเสียงดังไม่ได้เขาจะกลัวครับพลายจันทร์ครับ เสียงโหวกเวกโวยวายนี่คือจะกลัวหูนี่แบบ ลู่เลยครับ ฟังเสียงแล้วจะกลัวครับ ไม่ชอบเสียงหยาบไม่ชอบคำหยาบไม่ชอบเสียงดังนะครับ ไม่ชอบโหวกเวกโวยวายคือพลายจันทร์นะครับ ATV ก็เดินแล้วครับ เดินเครื่องแล้วครับตอนเช้านะครับ นะครับ การส่งขึ้นโอ้โหส่งสูงนะครับ คุยกันภาษาในคอครับ ชอบภาษาดอกไม้ครับนะครับ นี่คนละหุ่นคนละสไตล์กับพลายราเชนกับพลายมาริโอนะครับพลายมาริโอกับพลายราเชนนี่ต้องเสียงดังนะครับ ต้องว้าวว้าวว้าวนะครับ มันเป็นช้างที่ ค่อนข้างที่จะขี้เกียจเดินนะครับ ขี้เกียจทำงาน ยืนอยู่กับที่แล้วก็อยากจะกินอย่างเดียวครับพลายมาริโอพลายราเชนแต่พลายจันนี่คือคนละหุ่นหุ่นเดียวกับพลายกัปตันสารีระนะครับ เดินเร็วว่องไวนะครับดูครับ นี่ครับหญ้าข้างถนนเนี่ยเป็นหญ้าที่อร่อยเลยของช้างเลยนะครับ มีเวลาก็มาปล่อยกินนะครับ เนี่ยเปลี่ยนหญ้าเป็นหญ้าอ่อนนะครับ เห็นไหมครับ ชอบครับ ไปครับขึ้นป่ากันครับนะครับดูครับหญ้าข้างถนนเห็นไหมครับ หญ้าเขียว ปลายฐานทัพ ไปราเชนไปเลื่อนมาแล้วนะครับ ตอนเช้า ขากลับก็แวะเอาพายจันทร์ กลับขึ้นปางนะครับ โอเคครับ ไปกัน ขึ้นปางกันครับ
Changhai Channel.